สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว วันพฤหัสแล้วเราก็ต้องแบบ
จ้ะ
plan นิดนึง เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นวันหยุด
เอ
แล้วก็ต้องไปเที่ยว
อ
ถ้าเรา plan วันหยุดเลย มันไปไม่ทัน
ก็จริงก็ควรจะ
ดีจ้ะ
ใช่ไหม
plan ก่อน เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะถ้ามันไกลมาก เราจะได้รู้ว่าเราจะไปทางรถทางเรือ หรือจะนั่งเครื่อง
อืม
ติดรถเพื่อน
หรือยังไงหรือจะติดรถเพื่อนไป
คือในชีวิตพวกเราไม่มีการ plan เรื่องงานเลยเนาะ
ไม่มี
แต่กินกับเที่ยวอย่างเดียวจริงๆอืมย่าขอย่า
อนาคตก็ไม่ต้อง plan ด้วย เราแค่เที่ยว
plan อนาคตนิดนึง
นิดนึง
อย่างที่เที่ยวเนี่ยเอาก็ต้องไม่ไกลมากนะเด็กๆพาไปเพราะว่าย่าแบบหนักเพชรที่ใส่มาก
ก็จริงก็จริง
มันจะต้องขับแบบไม่ไกลเท่าไหร่
ของหนูก็เป็นแผงเลย
เออ
หนักเหมือนกัน
อืม <laughs> ไปไหนก่อนล่ะเธอถ้าอย่างนั้น
ไปได้ทุกภาคไทยเลยที่สุพรรณบุรีดีกว่าค่ะ
ภาคไทยด้วย
ใช่ค่ะจากบ้านย่า ราชพฤกษ์นนทบุรีใช่ไหม
วิ่งไปแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
สุพรรณ
ไปพาไปกินผัดไทย
ไปกินผัดไทยที่สุพรรณบุรี
ถูกต้องแล้วผัดไทยชนะเลิศคุณ
โอ้ เอ
ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเน็ตไอดอลของเราเยหมิวเขา
อ
4-5 จาน
เหรอเขาชนะเลิศไง
ตัดเรียบ ใช่วันนั้นปิดร้านเลยนะ
เหรอหมิวกิน
จริง
เพราะ
คนเดียว
ถูกต้องแล้วนะคะอ่ะไปกันดีกว่านะคะร้านนี้จะชนะเลิศขนาดไหนค่ะ
ที่ชื่อผัดไทยชนะเลิศก็คือประกวดชนะเลิศในสุพรรณก่อนหน้าจะมาเปิดเนี่ยเป็นกุ๊กอยู่สุราษฎร์เมื่อปี 40 เมียก็เลยบอกงั้นกลับมาขายผัดไทยบ้านเราผมก็เลยเอาสมหวังเนี่ย ซึ่งมันเป็นของดีสุพรรณมีที่เดียวในสุพรรณที่อำเภอศรีประจันเอามาใช้แล้วมันเข้ากันกับผัดไทยก็เลยมาคิดประยุกต์ทำให้เป็นของดีบ้านฉัน
ของดีบ้านฉันั
ของดีบ้านฉ นมาสมหวังที่สุพรรณเพราะสุพรรณมีสมหวัง
แหมชอบจัง
เป็นสโลแกนของร้านผัดไทยชนะเลิศร้านผัดไทยที่ขึ้นชื่อได้รับรางวัลชนะเลิศผัดไทยจริงๆ
ว้าว
ใช่ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเป็นร้านที่เปิดมาถึง 27 ปีความพิเศษก็คือเขาใส่สมหวังอย่างรุ่นคุณย่า
โอ้โห
อันนี้หนมผักกาด
คือแห้วเพราะ
ใช่
แห้ว
ว่าตอนนั้นยังไม่เปลี่ยนชื่อจากแห้วเป็นสมหวัง
ก็ใช้ชื่อแห้วแต่ตอนนี้เปลี่ยนจากแห้วเป็นสมหวัง
ใช่ เป็นสมหวังใช่เพราะว่าแห้วหรือว่าสมหวังเนี่ยนะคะคือของดีของจังหวัดสุพรรณนั่นเองนะคะแล้วเขาก็เอาใส่เข้าไปในผัดไทยและสูตรก็ไม่เหมือนร้านอื่นเพราะเขาจะใส่พริกแกงแล้วก็กะทิเข้าไปด้วยแล้วก็ใส่น้ำมะขามเคี่ยว
ก็คือของกินนะนะ อืม เข้มข้น
มะม่วงซอยหอมเจียวกากเจียวเกี๊ยวกรอบและโรยหน้าด้วยกุ้งแห้งและก็ผักเคียงของเขาคืออันนี้คือไฮไลท์เลยตะกร้าจะใหญ่มาก
โอ้
ผักเคียงเขาให้เยอะ
แล้วก็เสิร์ฟแบบฉ่ำๆแบบเนี้ยทุกโต๊ะเมนูที่ต้องสั่งเลยก็คือผัดไทยเส้นจันทร์ห่อไข่สมหวังกุ้งสดนะคะเส้นจันทร์เหนียวนุ่มเข้ากันกับน้ำซอสของเขามากๆเลยยิ่งทานกับสมหวังคุณอร่อยมากมัน
อื้อหือมันเคี้ยวมันน่ะ
เข้ากันและนี่ผักอ่ะเอาจริงๆที่อิ่มอ่ะไม่ได้อิ่มผัดไทยนะอิ่ม
อ่าอิ่มผัก
อิ่มผัก
ผักคุณแล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะคะที่อยากจะให้สั่งกันก็คือผัดไทยวุ้นเส้นหมูแดดเดียวเขาจะใช้วุ้นเส้นเส้นเหนียวนุ่มผัดกับน้ำซอสโรยด้วยหมูแดดเดียวผัดไทยเกี๊ยวกรอบทะเลแผ่นเกี๊ยวกรอบผัดไทยกับเครื่องเน้นๆกุ้งหมึกบอกเลยอร่อยมากยิ่งทานกับ
เออ
ยายหมิวผักเยอะเกินอ่ะ
แคบหมูด้วย
<laughs> หมิวถือเป็นตะกร้าเลย
จริงแล้วกินเป็นแบบพุ่มอ่ะไม่ได้กินเป็นแบบ
ดูเป็นกระ หมิวดูเป็นกระต่าย
เหมือนปกติเราจะหยิบเป็นชิ้นๆใช่ไหมยายหมิวกินเป็นพุ่ม
เออ
ความแปลกคือมันจะมีอีกอันหนึ่งคือเขากินคู่กับเกาลัดอบ
เฮ้
ฮะ
ย
งงปะ
อันนี้กินเป็นเมี่ยงเลยนะ
ผัดไทยเมนูราคาถูกมากให้เยอะขนาดนั้นอะ40 บาทแล้วก็ถ้าใครไม่กินแบบว่าเมนูผัดไทยเขาก็ยังมีกะเพราหมูแดดเดียวไข่ต้มยางมะตูมนะคะคะน้าหมูแดดเดียวไข่ต้มยางมะตูมนะคะโอ้โหน้ำปลาพริกคือดีมากหรือจะมีราดหน้าให้คุณเนี่ยได้ลิ้มลองกันด้วยนะคะอยู่ริมถนนมาลัยแมนนะคะอำเภอเมืองสุพรรณนะจ๊ะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่งจ้า
โอ้ชนะเลิศจริงๆ
ชนะเลิศจริงๆเพราะว่า
เครื่องเขาชนะเลิศ
ใช่แล้วเขาก็ได้รับรางวัลชนะเลิศของจังหวัดสุพรรณด้วย
เดี๋ยวพาไปโคราชบ้างดีกว่าค่ะอันนี้ก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพ
มีอะไร จ้ะ
ค่ะ
แหกขี้ตา
เดี๋ยวก่อนนะแหกขี้ตาตื่นเพื่อที่จะไป
ฮะ ให้หมายถึงว่าให้แหกขี้ตาไปกินแต่เช้าเหรอ
รีบไปโคราชเหรอ
ชื่อฟาร์มเขาชื่อว่าแหกขี้ตาฟาร์ม
แหกขี้ตา
อยู่คอนบุรีไปกันค่ะ
อย่าบอกต้องไปตั้งแต่ตี 4
เก
ก็อาจจะเป็นอ๋ย่างนั้นนะคุณโกชาวบ้านหนองตะแบกนะคะอยู่ที่คอนบุรีอยู่ที่โคราชเนี่ยเขาได้ใช้พื้นที่บ้านสวนทำการเกษตรแบบผสมผสานค่ะมีทั้งพืชไร่พืชสวนไม่ว่าจะเป็นองุ่นฝรั่งผลไม้อีกหลากหลายชนิดและก็เปิดร้านพิซซ่าเตาฟืนแบบนี้
น่ารัก โอ้โ
น่ารักจริง
ค่ะ ที่สำคัญ
ห
โหแป้งบางกรอบ
ก็คือเนี่ย 170 กว่าบาทเท่านั้นค่ะและก็มีแคมปิ้งค่ะชื่อว่าแหกขี้ตาฟาร์มค่ะ
อ่า
เนื่องจากสภาพอากาศในช่วงนี้กำลังเย็นสบายค่ะเหมาะกับการกางเต็นท์ค้างแรมนั่นเองนะคะลูกค้าเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหบรรยากาศสไตล์บ้านไร่อะแต่ได้กินพิซซ่าแบบนี้คือเลิศตอนนี้ได้จัดแบ่งที่สวนนะคะเขาบอกว่าปลูกดอกทานตะวันเอาไว้ด้วย
อื
เพื่อว่ามันจะได้เข้ากับสีสันช่วงบรรยากาศหน้าหนาวไว้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยแหกขี้ตาฟาร์มมาจากสมัยตอนเด็กที่คุณโกเนี่ยนะคะบอกว่าจะพาไปเที่ยวเวลาคุณแม่จะพาไปเที่ยวเนี่ยตัวเองเนี่ยต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อมานั่งรอเพราะถ้าตื่นเต้น
ม ถ่ายลงถ่ายรูป อืม
ชอบเต็นท์แบบนี้
อยากไปเที่ยวเร็วๆจนคุณแม่บอกโอ๊ยแหกขี้ตาไปไหนแต่เช้าลูกอย่างนี้
เออเต็นท์อยู่บนรถ อ๋อ ก็เลยเป็น
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าแหกขี้ตาฟาร์มนั่นเองนะคะ
อืม
เลยนำมาตั้งเป็นชื่อฟาร์มและด้วยพื้นที่ของฟาร์มเนี่ยมีจุดที่มีบรรยากาศที่ดีในช่วงที่แบบว่าอากาศหนาวนี่คือดีเลยเพราะของเขาเนี่ยเป็นเนินสูงค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราได้ทำเป็นแคมปิ้งและให้คนได้มาพักเนี่ยมันต้องดีแน่ๆเลยค่ะเปิดสถานที่เนี่ยให้เป็นเขาเรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเป็นร้านกาแฟเล็กๆมีพิซซ่าเตาฟืนแบบนี้นะคะถาดละ179
ดีเลยอ่ะเขาอยู่โคราช ดีเลย
บาทที่สำคัญค่ะใครที่จะไปกางเต็นท์ก็โทรไปจองได้เลยนะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ไปกันได้เลยค่ะ ที่ตำบลตะแบกบานนะคะ คอนบุรีโคราชนั่นเองค่ะ
คอนบุรีพูดถึงคอนบุรีมีอีกที่หนึ่ง
คอนบุรี
จ้ะ
อยากจะพาไปเที่ยวหุบหุย ดูปาก
หุบหุย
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 ทำปากดีหุบมาจากคำว่าหุบเขาส่วนหุยเป็นคำที่ชาวบ้านเขาเรียกกับไอน้ำ
อ๋อที่มันหุย
ไอน้ำขึ้นมารวมกันเป็น
หุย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 
หุบหุย
หุย
ในช่วงนี้เนี่ยเขื่อนลำแชะ
หุยดูหุยดิ
ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีนครราชสีมาเนี่ย
เฮ้ย
อากาศยังคงหนาว
คุณเหมือนสวรรค์น่ะ
อุ้ยเธอ หุยขึ้นเต็มเลย
เหมือนสวรรค์น่ะ
คืออากาศยังเย็นอยู่
แล้วมันเกิดจากอะไรอะไอ
คือแล้ว
ไอ
น้ำ
ผิวน้ำ
น้ำ
อย่างเงี้ย
ในเขื่อนเนี่ยช่วงที่มันเป็นหุบเขาตรงหุบเขาด้วยนะมันเกิดไอน้ำลอยขึ้นมาปกคลุมสวยงามมากพอแล่นเรือผ่าน
เย็นไง ความเย็นไง ความเย็นไง
มันเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เข้าไป เหมือนเราอยู่ในความฝัน
เหมือนหมอกอะ
เหมือนเราล่องเรือเข้าไปในความฝันสวยเหลือเกินมีไอน้ำเป็นหมอกบางๆรายล้อมรอบอยู่เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องลงมายิ่งทำให้บรรยากาศบริเวณนี้สวยงามมากนะคะพี่คำพาประธานชมรมผู้ประกอบการเรือแพนำเที่ยวเขื่อนลำแชะบอกว่าปกตินี่นักท่องเที่ยวจะนิยมมาล่องเรือเที่ยวชมธรรมชาติแล้วก็ขึ้นไปเล่นน้ำบริเวณแก่งวังวันน้ำตกวังเต่าและอุโมงค์ต้นแจงในช่วงสายแต่เมื่อเข้าสู่หน้าหนาวนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะขยับเวลาเดินทางกันมาแต่เช้าตรู่เลยเพื่อมาชมพระอาทิตย์ขึ้น เพราะอะไรมันจะเห็นไอน้ำแล้วก็สายหมอกแบบนี้ที่มีให้เห็นเฉพาะในช่วงเวลา 5:30 ไปจนถึง 7 โมงเช้าเท่านั้น อันนี้แหกขี้ตาตื่น
แหกขี้ตาของ
ของจริง
จริงๆของจริงเพื่อที่จะมาดูหุบหุยอันนี้นะคะไปเที่ยวหุบหุยที่เขื่อนลำแชะตำบลโคกกระชายคอนบุรีนครราชสีมากันได้นะคะถ้าไปเช้าหน่อยคุณจะเห็นแบบนี้
แท้ ก็คือคุณอะ
บรรยากาศมันดี
แหก
8 7 โมง 7 โมง 1 นาทีเนี่ยหุยหายแล้วนะ
หุยหาย
หุยหาย หุยไม่รอสัก
ไม่
หุยไม่รอแล้วหุย
นิดเหรอ
หุย
หาย
หุยไป
หายอ่ะไปกันต่อดีกว่านะคะจะพาไปหัวหินจะบอกว่าที่นี่เนี่ยนะเป็นสวนพฤกษาภิรมย์นั่นเองเป็นพื้นที่สีเขียวแห่งใหม่เลยนะคะที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปเที่ยวเพราะว่ามันกำลังฮิตมากๆเลยนะคะอยู่ในพื้นที่ภายในบริเวณของโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลหัวหินรีสอร์ทนั่นเองและก็ศูนย์การค้าบลูพอร์ตได้แรงบันดาลใจมาจากอัตลักษณ์ท้องถิ่นของหัวหินโดยเฉพาะคู่ไม้คู่เมืองอย่างต้นมะขามและต้นจามจุรีอายุกว่า100 ปีที่ยืนแบบว่าเคียงข้างกันมาอย่างยาวนานเป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพันระหว่างคนกับภูมิทัศน์เมืองนั่นเองนะคะภายในสวนเนี่ยก็จะมีการเติมเต็มด้วยงานศิลปะแบบร่วมสมัยนะคะจากศิลปินหัวหินที่ถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตความงดงามของธรรมชาติผ่านผลงานศิลป์ไฮไลท์2ชิ้นก็คือกำแพงพฤกษาถ่ายทอดความงามของพันไม้เลื้อยนะคะแล้วก็ระบบนิเวศแห่งจินตนาการแล้วก็ยังมีหนุ่มชาวเลค่ะผลงานประติมากรรมถ่ายทอดจิตวิญญาณของชาวหัวหินที่ผูกพันกับท้องทะเลในรูปแบบชายประมงมีปีกคุณอุ้มเต่าทะเลไว้ในอ้อมกอดอ้อมแขนอย่างเงี้ย
อุ้ยทำสวยจังเลยอ่ะ
พฤกษาภิรมย์เนี่ยก็เลยเป็นพื้นที่ที่ช่วยให้เสริมภาพลักษณ์ของหัวหินในฐานะเมืองท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของผู้คนอย่างแท้จริงค่ะส่วนพฤกษาภิรมย์นะคะอยู่ในบริเวณโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลหัวหินรีสอร์ทและศูนย์การค้าบลูพอร์ตนั่นเองเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะจ๊ะ
สวยนะเนี่ยถ้าถ่ายรูปออกมา
สวย ไม่แล้วพอตอนกลางคืนอ่ะเขาก็จะมีการโชว์ไฟ
แบบนี้แบบนี้
ใช่แล้วมันก็เหมือนกับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมีชีวิต movement ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เนาะเนาะ โอ้สวยมากอ่ะหัวหินเองก็ไม่ไกลตรงนี้ก็ไม่ไกลจากหัวหินวกมาก็ได้ราชบุรีถ้าจากกรุงเทพไป
เนาะ ราชบุรีขับรถไปจริงๆแป๊บเดียวนะชั่วโมงแบบเดี๋ยวนี้ขับแบบ
แป๊บเดียวเลย ใกล้ แล้วที่เที่ยวที่กินเยอะมากแล้วอันนี้เป็นแบบเขาบอกเปิดมุมมองใหม่ของการท่องเที่ยว
มาก จริง อืม
เขาแก่นจันทร์ชมวิวแบบ360องศาเลยใครไปราชบุรีแวะไปนะนี่เรายังไม่เคยไปเลยนะเนี่ยเขาแก่นจันทร์นะคะราชบุรีเนี่ยเปิดแลนด์มาร์คท่องเที่ยวใหม่ค่ะนั่นคือสกายวอล์กอบจ.ราชบุรีเขาแก่นจันทร์แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรม
โห โอ้โหเห็นถนน
ที่เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมแบบทดลองฟรีทุกวันเสาร์และอาทิตย์ก่อนเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการสกายวอล์กแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนจุดสูงสุดของเขาแก่นจันทร์ซึ่งถือเป็นพื้นที่ธรรมชาติสำคัญใกล้ตัวเมืองราชบุรีโอบล้อมด้วยภูเขาป่าไม้และระบบนิเวศตามธรรมชาตินักท่องเที่ยวสามารถชมทัศนียภาพโดยรอบได้อย่าง 360 องศาเลยแล้วก็จะมองเห็นตัวเมืองราชบุรีแนวเทือกเขาสลับซับซ้อนเลยพื้นที่สีเขียวก็เห็นและเส้นทางธรรมชาติรอบเมืองเลยสะท้อนศักยภาพของราชบุรีในฐานะแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่เข้าถึงง่ายซึ่งการพัฒนาสกายวอล์คเขาแก่นจันทร์นี้นะคะยังช่วยยกระดับพื้นที่ธรรมชาติให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านภูมิประเทศและสิ่งแวดล้อมเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และพักผ่อนเชิงสุขภาพและการท่องเที่ยวแบบครอบครัวโดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพธรรมชาติชอบแบบชมวิวมุมสูงๆนะคะแล้วก็สัมผัสบรรยากาศเงียบสงบใกล้ชิดธรรมชาติไฮไลท์สำคัญของเขานะคะก็คือ นอกจากสกายวอล์กแล้วนักท่องเที่ยวยังสามารถสักการะพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศหรือที่ประชาชนรู้จักกันในนามพระสี่มุมเมืองซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวราชบุรีเชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปแห่งความเป็นสิริมงคลและนำพาความเจริญรุ่งเรืองผู้คนจึงนิยมมากราบไหว้ขอพรด้านสุขภาพการงานและครอบครัวซึ่งถือเป็นผสานการท่องเที่ยวทางธรรมชาติเข้ากับมิติทางศาสนาและวัฒนธรรมได้อย่างกลมกลืนวิวสวยนะ
ค่ะ จริง
เราไม่เคยเห็นมุมสูงของราชบุรีเลยนะคะขึ้นไปเที่ยวกันนะคะไปเดินสกายวอล์กชมความงดงามของธรรมชาติที่เขาแก่นจันทร์กันค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองราชบุรียิ่งอยู่อำเภอเมืองยิ่งใกล้จากพวกเราขับรถไปแป๊บเดียว
จริง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ใช่
เนาะ
ไม่ได้มีแค่สวนผึ้งนะราชบุรีอ่ะ
นี่ใกล้ๆก็
จริงส่วนพึ่งเราจะขับไกลไปอีกนิดนึงแต่อันเนี้ย
3 ชั่วโมงอ่ะอันนี้ใกล้ๆเนาะ
เราแวะตรงนี้ก่อน แวะตรงนี้ สวย
เดี๋ยวพาขึ้นเหนือบ้างดีกว่า
จ้ะ
เดี๋ยวพาไปสันป่าเกี๊ยะค่ะเป็นแบบว่าเป็นบนดอยแม่ตะมานนะคะอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะซึ่งจะบอกว่าที่นี้นะคะตอนนี้เนี่ยก็ยังไปกันได้ย่าจ๋า
โอ้สวยจัง น้องซากุระบาน
เพราะอะไรรู้ปะเพราะยังหนาวอยู่เลยค่ะตอนนี้
อืม
ที่สถานีวิจัยเกษตรนะคะที่สูงสันป่าเกี๊ยะค่ะยังคงเป็นจุดหมายยอดนิยมของนักท่องเที่ยวและสายแคมปิ้งที่ชอบเดินทางขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวนะคะชมทะเลหมอกและธรรมชาติอันงดงามของดอยหลวง
เหมือนซากุระ
ใช่
เชียงดาวอย่างใกล้ชิด
ซากุระออกตอนนี้
ซึ่งคุณสามารถไปกางเต็นท์พักแรมได้นะคะในสถานีวิจัยเกษตรที่สูงสันป่าเกี๊ยะค่ะมีค่าบริการคนละ100เดียวเท่านั้นค่ะ
ร้อยเดียวกลางเต็นท์
ไฮไลท์ที่นี่คือการกางเต็นท์ชมวิวดอยหลวงเชียงดาวค่ะ
ค่ะ
ใต้ต้นพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระเมืองไทยนั่นเองนะคะในช่วงเช้านักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับทะเลหมอกหนาปกคลุมนะคะที่อำเภอเชียงดาวเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะตัดกับแสงแรกของวันใหม่ที่ส่องประกายเป็นแสงสีส้มทองนั่นเองค่ะสร้างให้เราเห็นเนี่ยความประทับใจความงดงามนะคะซึ่งหาได้ยากมากๆค่ะส่วนในช่วงเย็นก่อนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์ยามอัสดงเนี่ยจะตกกระทบกับเทือกเขาดอยหลวงเชียงดาวนั่นเองค่ะ
เนี่ย สวย
สวยจริงมัน
ทำให้ภูเขาเปลี่ยนเป็นเฉดสีส้มแดง
อืม เนี่ยดูสิ
สวยงามตะการตามากๆนะคะนี่
เขาที่เชียงดาวสวยจริงเขาเชียงดาวสวยมาก
เราสามารถอยู่กับตรงนั้นได้ทั้งวันตอนเช้าก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
จริง
พอตกตอนเย็นก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะบรรยากาศจะเงียบสงบค่ะอุณหภูมิต่ำสุดของที่นี่คือ
โหดูดิพระอาทิตย์
10-11 องศาค่ะ
อื้อหือ
ทั้งที่ตอนนี้นะคะตอนนี้นักท่องเที่ยวสามารถวางแผนนะคะขึ้นไปบนสันป่าเกียะได้เลยค่ะความเตรียมพร้อมนะคะก็คือ1ยานพาหนะล่ะ2ก็คืออุปกรณ์กันหนาวค่ะแล้วก็ตรวจสภาพดินฟ้าอากาศก่อนเดินทางด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะและการท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ
ค่ะ อา อุ๊ยแต่เชียงดาวเคยไปคือสวยมากเนี่ยดอยหลวงเชียงดาว
เนาะ
เนาะ
แล้วแบบโอ้โฮเต็นท์โรแมนติกมากเนาะแต่หนาว
โอ้ฉันอยากไปถ่ายรูป
แต่หนาวแบบ
ก็ 10 ถึง 11
อ่ะไม่แต่ว่าบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องไปเขาเรียกว่าอะไรนะหาความหนาวที่ต่างประเทศไง
เออ
เออภาคเหนือของเมืองไทย
เราต้องเตรียมชุดกันหนาวไปดีๆถ้าไปภาคเหนือเราอะไม่แพ้ต่างประเทศจริง
ใช่หนาวจริงแล้วหนาวแบบหนาวเย็นเหมือนในตู้เย็นอะนึกออกว่าไม่ได้หนาวหนาวแห้งอะหนาวแบบหนาวเปียกอะเออ
หนาวเย็นจริงๆหนาวทรมานเลยแหละ ค่ะ
พักกันสักครู่ดีกว่าค่ะช่วงหน้าสิ่งดีๆรออยู่ค่ะ